อากาศเย็นยะเยือกจนรู้สึกถึงไอน้ำที่ออกจากปาก ผมนั่งอยู่บนเก้าอี้โยกตัวเก่าในห้องนั่งเล่น มองออกไปนอกหน้าต่างที่ปกคลุมไปด้วยฝ้า เสียงหอนของลมที่ลอดผ่านรอยแตกของหน้าต่างทำให้ขนลุกซู่ ผมไม่ชอบความเงียบแบบนี้ มันเหมือนมีอะไรกำลังจ้องมองอยู่ เมื่อวานเป็นวันเกิดของลูกสาวคนเล็ก ผมซื้อกล่องดนตรีไขลานรูปบ้านตุ๊กตาให้เธอ มันเป็นของเก่าเก็บที่ร้านขายของมือสองแห่งหนึ่ง ผมไม่รู้ว่าทำไมถึงตัดสินใจซื้อมันมา ทั้งที่รู้ว่าของเก่าพวกนี้มักมีเรื่องราว ตอนกลางวันทุกอย่างก็ปกติดี ลูกสาวชอบมันมาก เธอไขลานแล้วฟังเพลงกล่อมเด็กซ้ำไปมาจนหลับไป ผมก็ไม่ได้คิดอะไรมาก จนกระทั่งตี 3ผมสะดุ้งตื่นด้วยความรู้สึกเหมือนมีใครมาจ้องหน้า ผมมองไปรอบห้อง ทุกอย่างมืดสนิท แต่ความรู้สึกนั้นยังอยู่ ผมพยายามข่มตาให้หลับ แต่ก็ทำไม่ได้ แล้วผมก็ได้ยินเสียง มันเป็นเสียงเพลงกล่อมเด็กที่คุ้นเคย แต่มาจากที่ไหนสักแห่งในบ้าน ผมลุกขึ้นจากเตียงอย่างระมัดระวัง เดินตามเสียงไป เสียงเพลงดังมาจากห้องของลูกสาว ผมค่อยๆ แง้มประตูเข้าไป ภาพที่เห็นทำให้ผมแข็งทื่อ กล่องดนตรีที่ผมซื้อให้ลูกสาวกำลังหมุนติ้วอยู่บนโต๊ะข้างเตียง ทั้งที่ไม่มีใครไขลานมัน ผมเดินเข้าไปใกล้ๆ เสียงเพลงยังคงดังต่อเนื่อง แต่สิ่งที่ทำให้ผมขนลุกคือ ท่อนฮุกของเพลงมันเปลี่ยนไป มันไม่ได้ร้องว่า Rockabye Baby on the Treetop แต่มันร้องชื่อลูกสาวผมซ้ำไปซ้ำมา ผมรีบปิดกล่องดนตรีแล้วอุ้มลูกสาวกลับมาที่ห้องของเรา ภรรยาผมตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจ ผมเล่าทุกอย่างให้เธอฟัง แต่เธอคิดว่าผมแค่ฝันร้าย เช้าวันต่อมา ผมลงไปทำอาหารเช้าตามปกติ ผมเรียกภรรยาให้ลงมาทานข้าว แต่ไม่มีเสียงตอบรับ ผมเดินขึ้นไปบนห้องนอน พบว่าภรรยาของผมนอนอยู่บนเตียง เธอไม่หายใจ ผมเรียบโทรเรียกรถพยาบาล แต่ทุกอย่างก็สายเกินไป ภรรยาผมเสียชีวิตแล้ว ผมกลับไปที่ห้องของลูกสาว มองหากล่องดนตรี ผมพบมันวางอยู่บนโต๊ะเหมือนเดิม ผมค่อยๆ ไขลานมัน เสียงเพลงกล่อมเด็กดังขึ้น แต่ท่อนฮุกเปลี่ยนไป มันร้องชื่อผมซ้ำไปมา ผมรู้สึกเย็นเยียบไปทั้งตัว ผมรู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้น กล่องดนตรีนี้มันเป็นของต้องสาป มันจะ list รายชื่อคนตายล่วงหน้า และเมื่อถึงเวลา ชื่อนั้นก็จะหายไปจากโลกนี้ ผมรีบคว้าลูกสาวขึ้นรถแล้วขับออกจากบ้าน ผมต้องพ้นจากกล่องดนตรีนี้ให้เร็วที่สุด ผมขับรถไปเรื่อยๆ โดยไม่รู้จะไปที่ไหน แต่สิ่งที่ผมรู้คือ ผมต้องปกป้องลูกสาวให้ได้ เมื่อมองกระจกหลัง ผมเห็นเงาของบ้านเรา ปรากฏขึ้นในเงามืดของกระจก มองเห็นกล่องดนตรีวางอยู่บนโต๊ะ แล้วเสียงเพลงก็ดังขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ผมไม่ได้ยินเสียงของตัวเองอีกต่อไป